ว้าวหน้าตาคนดวงดีจะเป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครก็ไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณกำลังดวงดีและโชคดีมากๆนะ มาดูพลังงานกันค่ะว่าคุณจะโชคดีและดวงดีอย่างไรกันบ้างอ่ะขอดูพลังงานหน่อย โอ้โห ต้องบอกเลยว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะ มีเกณฑ์เหลือเกินว่าคุณอาจจะได้เดินทางนะ หรือมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะ บางคนต้องบอกว่าได้โอกาสทางการงานนะ อาจจะบางคนหางานอยู่มีโอกาสได้งานนะ บางคนที่ ทำงานอยู่แล้วนะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โปรโมทนะ ได้ลองทำงานอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมีประสบการณ์ชีวิตที่ดีขึ้น บางคนได้โอกาสดีๆในเรื่องของ งานแบบฟรีแลนซ์นะคะ บางคนมีงานเข้านะ เป็นฟรีแลนซ์ก็มีงานเข้านะทำงานในวงการบันเทิงก็มีโอกาสดีๆเข้ามา มีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังนะ มียศมีตำแหน่ง มีเกียรติยศ มีชื่อเสียงนะนะ ดูเหมือนคุณจะได้โอกาสดีๆนั่นเองนะ เป็นคนโชคดีดวงดีที่จะได้โอกาสดีๆในช่วงเวลานี้ และจะทำให้คุณมีประสบการณ์ดีๆในชีวิตมากๆเลยอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณคนที่ดวงดีที่มาเจอคลิปนี้นะคะอ่ะดูพลังงานหน่อย ต้องบอกว่าโอกาสคุณจะเป็นโอกาสที่มันพลิกล็อกเลยนะนะเป็นโอกาสพลิกล็อกโอกาสที่แบบ เขาเรียกว่าเป็น รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองเล่นของสูงอ่ะนะเป็นโอกาสดีๆโอกาสสูงโอกาสที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้ไม่คาดฝันว่าจะได้ก็มีนะ มีโอกาสที่จะดีมีโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาที่ต้องเรียกว่าพลิกล็อกพลิกฟื้นชีวิตแบบพลิกล็อกไปเลยแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะอะไรอีกที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นความโชคดีนะเป็นเรื่องราวดีๆโอ้ นะดูเหมือนกับว่านะโอกาสดีๆนี้เนี่ยมันจะมาจากคนใกล้ตัวนะที่นำพาโชคดีนำพาโชคลาภมาให้กับคุณนะคะนอกเหนือจากเรื่องของการงานการเงินแล้วเนี่ยต้องบอกว่าความรักเองเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคุณจะมีโอกาสดีๆโชคดีด้วยนะใครที่แอบชอบใครอยู่เหมือนว่าเขาจะเปิดใจให้คุณนะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วนะหรือมีคนคุยอยู่แล้วแล้วมันเหมือนกับอาจจะยังมีงอนๆหรือว่ามีความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างเหมือนกับว่าเขาจะเริ่มเปิดใจให้คุณเริ่มสนิทใจกับคุณนะเริ่มหายงอนหายโกรธนะเริ่มเปิดโอกาสให้คุณได้เข้ามาชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วนะนะสุดท้ายค่ะขอพลังงานสุดท้ายนะอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ บุญแรงกุศลแรงแต้มบุญสูงนะต้องบอกเลยคิดหวังสิ่งใดสมดังใจปรารถนายินดีด้วยนะคะ